ว้าวหล่อๆเลยครับผมคนนี้ หล่อๆเลยคันนี้ ดังแดง
สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผมสายม้งนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยวนะครับผม ไปเที่ยวขับบิ๊กไบค์ไปเที่ยวเส้นพร้าวกันนะ แล้วก็ขับรถดูเส้นทางบรรยากาศถนนเส้นพร้าวดูว่าจะสวยงามแค่ไหนนะ เดี๋ยวรอ น้องแซ่901คันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ Z800แล้วก็ CBR650f แล้วก็จะมีแซ่901คันมานะครับผม เดี๋ยวรอดูน้องเขาได้เลยนะครับ
ตอนนี้เราก็เตรียมตัว ขึ้นรถแล้วก็ไปเผากันนะก็ตัวสัว น้องเขาก็เป็นม้งนะ เป็นม้งไอ้มังพูยนะ
เราเตรียมตัวเตรียมใจไปโดน
โดนฝนมานิดนึงนี่สติกเกอร์นี่นะครับผมนี่ ทีมงานของเรานะครับผม
ผมยังไม่มีเลยพี่
ยังไม่มีเลยใช่ไหมรถใหม่อยู่ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็แซบ900ก็มาถึงแล้วนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเผากันเลยนะครับผม ทอ FC ล่างๆนะครับผม ตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มพีทีมานะครับผมเราก็เติมน้ำมันคนละ200นะครับ เราก็ไปซิ่งกัน โอเค ขอปีเชียวหน้าก่อนนะ ได้เวลาซิ่งแล้วนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับผม ช่องสายม้งนะครับผม สายม้งเชียงใหม่นะครับไม่ใช่สายบันเทิงไม่ใช่สายชิวนะครับแต่ผมเป็นสายม้งนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้า ไปที่เผานะครับผมเราก็จะไปขับรถเล่นกันนะ แต่ผมขอถ่ายคลิปน้องเขานะครับโอ้ย มาแล้วมาแล้วแซ่900นะครับผม น้องเขาบอกว่าพี่ ออกทริปทีไรไม่เคยชวนผมเลย วันนี้ผมชวนตามใจที่น้องเขาขอแล้วนะ ว้าวมันมากเลย เดี๋ยวไปถ่ายขี้น้อย ไปตามขี้น้อยก่อน ว้าวตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะ โอ้มีแต่ต้นไม้นะครับผมเส้นทางนี้ วันนั้นพี่แบงค์กับผมมาถึงตรงนี้นะครับผมฝนตกนะฮะ ว้าวบรรยากาศดีจริงๆเลย วันนี้ก็มากับเจ้าคันหน้านู้นก็จะเป็น CBR 650S นะครับผมแล้วก็ Z900 นะครับผมที่ผมกำลังขับตามอยู่นี่นะฮะ ว้าวหล่อๆเลยครับผมคนนี้ ขับตาม เจ้า CBR 650F นี่ภูบา ว้าว เป็นเงินเลย ผมนี่เวลาขับรถนี่ผมไม่อยากขับรถไปเรื่อยๆนะผมไม่อยากจอดเลยนะ ไปเดี๋ยวมานานดีกว่าจะได้มันๆนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนก็ไม่รู้แล้ว ว้าว เราใกล้จะมาถึงที่ตัวเมืองพร้าวแล้วนะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแซ่900นะครับผม ว้าว ถนนเส้นพร้าวก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย หล่อๆเลยคันนี้ ดังแดง ตรงนี้ ตาม ต้องตามครั้งนี้ด้วย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนเส้นพร้าวนะ จะถึงตัว อำเภอพร้าวแล้วนะเนี่ย โค้ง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  ตอนนี้เราก็จะไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มปตท.นะ ตัวอำเภอพร้าวก็จะอยู่ข้างหน้านี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงที่อำเภอพร้าวแล้ว นี่ครับผม ที่ว่าการอำเภอพร้าวนะฮะ ไปเข้าปตท.ก่อนนะ ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ไปขี้ไปเยี่ยวก่อนนะ ว้าววัยรุ่นเชียงใหม่มาเยือนพร้าว ห้องน้ำมีไหนวะเฮ้ย ห้องน้ำ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ ปั๊มปตท.พร้าวนะครับผม เรามากันสามคันนะครับผม แต่สัมผัสนี่เป็นไงบ้างสนุกไหม <laughs> เมื่อยมือมากเลย <laughs> วันนี้ก็จะเป็นทริปแรกที่แซ่900มาขับกับ ผมนะ น้องเขาบอกให้ผมชวนน้องเขาหลายครั้งแล้วแต่ว่า ไม่มีโอกาสชวนวันนี้ก็เลยได้มาขับด้วยกันนะ น้องเขาก็เป็นม้งเหมือนกันม้งมั่งพุยนะฮะ